สวัสดีครับ ซุมหมู่เจ้าเดาดากทั้งหลายครับผม มื้อนี้ได้ฝรั่งมาใหม่อีกแล้วครับผม เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม เป็นฝรั่งกิมจูเด้อครับ อันนี้ครับ รอบนี้จำนวน สี่สิบ ต้นนะครับผม มีแต่งามๆเจ้านี่รู้สึกว่างามคัก ตอนนี้ฝรั่งเฮาทั้งหมดอยู่สวนน่าสิประมาณเกือบสองร้อยครับ หวังว่าสิเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับผม เพราะว่าปลูกหลายแรงแล้วก็มีความตั้งใจแบบสุดๆนะครับผม ทุ่มเทกับครั้งนี้เป็นพอสมควรครับ หวังว่ามื้อหนึ่งสิได้กินสิได้ขายนะครับผม เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เพราะว่าพื้นที่เรามันว่างเปล่า ก็บ่อยากให้มันว่างเปล่าก็เอาบักสีดามาเสริมมันอายุสั้นครับผม บักสีดาเห็นผลเร็วครับผม ภายในสามถึงสี่เดือนห้าเดือนก็สามารถเห็นลูกได้แล้วครับ ตอนแรกที่สิเฮ็ดน่ะก็ท้อใจท้อใจเด้อครับผม เพราะว่ามันหลายแรงแต่อยากปลูกหลาย คิดอยู่ในใจว่าเกือบตั้งสองร้อยหลุม สิขุดจั่งใดจั่งสิไหว เพราะว่าผมบ่เคยเฮ็ดเกษตรนะครับผม ทางบ้านพ่อแม่ก็บ่เคยพาเฮ็ดเกษตร อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับผมที่ทุ่มเทเฮ็ดแบบเต็มที่ ตอนแรกก็สิคิดอย่างเดียวเลยว่าสิจ้าง สิจ้าง สิจ้าง ก็เลยมองว่าคันจ้างยังสิจ้างอยู่จั่งซี้ก็บ่ต้องเฮ็ดครับผม คันสิคิดสิจ้างอย่างเดียวก็บ่ต้องเฮ็ด ก็เลยตัดสินใจลงมือเฮ็ดเองครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันหลาย บ่ได้ได้ เราก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปครับผม เช้าละยี่สิบต้น เช้าละสิบต้น แลงละสิบต้น แป๊บเดียวครับผม สรุปว่าสบายครับ เพราะว่าเราบ่ได้เร่งเจ้าของที่สิใส่กับงานเลย เมื่อยก็พัก เซาเมื่อยก็เฮ็ดต่อครับผม เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบ่ต้องซีเรียสอิหยัง เราเป็นนายของตัวเองครับผม บ่ได้เป็นลูกน้อง บ่ได้เป็นขี้ข้าเขา เฮ็ดก็เฮ็ดในพื้นที่ของเรา มันสบายครับ ระบบนอกระบบน้ำก็มีเบิดทุกอย่างแล้ว แท็งก์น้ำ ไดน้ำ ทุกอย่างบาดาลเจาะเบิดแล้ว ก็เหลือแต่ความสำเร็จเด้อครับผมตอนนี้ ได้ขายบ่ได้ขายก็บ่ได้ซีเรียสปานใดครับผม ขอให้มันสำเร็จเป็นก่อนครับผม บ่ได้คิดเรื่องนั้นเลย แต่ขอให้มันสำเร็จก่อน คิดแต่สิขายกับขายมันก็บ่มีกำลังใจครับ คันเราเห็นต้นพันธุ์เราสวยงามทุกอย่างมันเขียวชอุ่มในพื้นที่ของเรา จั่งใดมันก็มีความสุขครับ รอบนี้จำนวนเพิ่มอยู่สี่สิบต้น ตั้งใจว่าสิเฮ็ดอยู่สี่ห้ามื้อจั่งสิแล้ว แต่สรุปแล้วว่ามื้อนี้เฮ็ดมื้อเดียวแล้วเลยครับผม เพราะว่ามื้อนี้บ่แดดเลย บรรยากาศดี อากาศครึ้มครึ้มคล้ายคล้ายฝนสิตกครับ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับผม เมื่อยอยู่แต่ก็ทนได้ครับผม เลิกจากงานไปแก้เบียร์เย็นเย็นจักห้าขวดมันก็มีแรงแล้วครับผม แต่ผมก็รู้สึกว่ามันนานใหญ่นานใหญ่ เพราะว่าไปเบิ่งซุมื้อแหมครับผม เบิ่งซุมื้อ คุมไปเบิ่งแต่เขา มันก็เลยทรงใหญ่ช้าจักหน่อย ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอด อี พี ที่เจ็ดแล้วมั้งครับผม ก็มีความสุขดีครับ ฝากกดแชร์กดไลค์แหน่เด้อครับ เพื่อผู้ใดที่ติดตามเห็นแล้วว่ามีที่ว่างๆก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งคือผมนะครับผม บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายคือผมก็ได้ ปลูกไว้กินจักห้าต้นสิบต้นก็ได้ครับผม อยู่ในครัวเรือนเรา เพราะเราบ่ได้ซื้อ มีผลไม้อยู่ในบ้านกินตลอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ยังพากย์บ่ทันได้เก่งอย่าติหลายเด้อ ลืมบอกครับผมระยะที่เหมาะสมประมาณสองคูณสองเมตรเด้อครับผมมันสิงามพอดีเลยดูแลรักษาง่ายแต่เพื่อนที่ดินผู้ใดกว้างใหญ่มหาศาลสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบกำลังพอดีครับผมท่านเกินนี้มันห่างหลายมันเบิ่งบ่งามครับผมฝากกดติดตามนำเด้อครับโอเคครับขอบคุณครับ